นอกรอบครับ จริงๆด้วย โอ้โห มันกินเหยื่อหมดไปแล้ว โอ้ สุดยอดครับ แสดงว่าได้ผลครับ ดูครับ ดูมันหนีบไม่ยอมปล่อยเลยครับ นี่ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเขยยครับ นี่ก็จะลองไปดักปูดูครับ นี่ เอา ที่ดักปลาพังๆครับ ลองไปดักดูครับ เอาเป็นไส้ไก่นะ ลองดูครับว่ามันจะกินหรือเปล่าครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนครับ ปู จับมาเมื่อเช้าครับ ไม่ได้ถ่ายมาด้วย จับมาเป็นโล2 โลครับ ให้ยายทำไปหมดละ นี่เหลือนี่นั่นสักโลหนึ่งมั้งครับ นี่ดู นี่ครับ น่าจะได้สักโลครับอันนี้ เดี๋ยวลองไปดักดูครับ ในไร่นี่เยอะมากครับเมื่อเช้าไปเห็นมา มันมุบมิบมุบมิบน้ำเต็มหมดเลยครับ เดี๋ยวลองไปดูครับไป นะครับดูสภาพใหม่ ตอนนี้ผมมองเห็นอยู่ประมาณ 3-4 ตัวครับปู นะครับที่น้ำกระเพื่อมครับทางนั้นเลยครับเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะจับมันทันหรือเปล่านะครับ มาจะลองเอาเบ็ดมาตกดูไม่รู้มันจะกินหรือเปล่า เห็นอยู่กระมุบกระมิบนั่นตรงนู้นตัวใหญ่ครับ ตรงนู้นก็ใช่ครับนั่น มุบมิบมุบมิบอยู่นู่นครับตรงนั้นตัวใหญ่ กามใหญ่อยู่ครับตรงนั้น ตรงนู้นก็ใหญ่ครับโอ้เดี๋ยวผมลองจับดูสักตัวไม่รู้จะลงได้หรือเปล่ามันลก เต็มเลยครับโอ้เห็นที่ตาเห็นตอนนี้ก็ 5-6 ตัวแล้วครับ เกาะอยู่กับต้นไม้เกาะอะไรอีกครับเนี่ย นี่ พาถ่ายดูครับ มันตื่นผมไม่รู้มันจะนานมันลงแล้ว นี่ครับดูมันวิ่งลงครับ อยู่ตรงนี้ก็ตัวนึงครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับดำๆตรงนี้ก็ใช่ครับ ตรงที่แดดส่องนะครับ เดี๋ยวผมลอง จับดูสิมันจะได้ตัวไหม โอ้โห โอ้เต็มเลยครับเนี่ย ดูดิ เต็มเลยครับปู โอ้โอ้ โอ้ ปูตัวนี้มันเก๋าครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลองดักดูครับเนี่ยมันเป็นบ่อน้ำทิ้งของพ่อนะครับน้ำจาก ที่เขาผลิตน้ำมันจะลงมาบ่อนี้ครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ผลิตแล้วครับมันก็เป็นน้ำธรรมชาติครับ แต่ก่อนป่าเยอะครับแต่ไม่ทันลุงครับลุงมาลักกินหมด ตอนนี้ลุงก็น่าจะเยอะครับ ผมมาดักไว้นี่ก็ ลุงก็น่าจะมีเอี่ยวครับ <laughs> น่าจะมาแอบลักกิน ต้องรอดูครับ ว่ามันจะหายหรือเปล่า ที่ดัก แต่ <coughs> มันก็พังอยู่แล้วครับ ไม่เสียดายเท่าไหร่ครับ ถ้าหายนี่ดูปู นี่ครับปู ได้ครับตัวหนึ่ง <laughs> มาเดี๋ยวผมไล่ดักนะครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ดักเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ นี่ครับอันนี้ที่ดักกบที่ผมทำไว้ ดักไว้ตรงนี้ครับ ที่ดักกบออกมาดักปูครับ <laughs> ส่วนนี้ เป็นที่ดักปลา อันเล็กนะครับนะ ผมดักไว้ตรงนั้น เดี๋ยวรอค่อยมาดูครับว่า จะมีตัวมากินหรือเปล่าครับปู แต่น่าจะต้องมีแหละเดี๋ยวเหลืออีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมไปดักครับ ถ้าไซส์ขนาดนี้ก็สักสวยเลยครับไป นี่ครับดักไปแล้ว เดี๋ยวมารอดูช่วง บ่ายๆครับสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยมาลองดูครับไป นี่ครับ ไม่ได้ผ่านไปแค่เนี่ยดักเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปเลยครับกลับไป ผมลองว่าจะลองเอาเบ็ดมาตกดูครับเบ็ดตกแล้วก็เอาสวิงตักเอาครับดูจะได้ป่ะครับเดี๋ยวรอดูครับ เนี่ยเดี๋ยวลองจะยกอันนี้ดูก่อนเห็นมันดิ้น ยุบเยิบยุบเลยไม่รู้มันมาเกาะข้างนอกหรือเปล่าครับมันยังไม่เข้าหรือเปล่าครับ ลองยกดูครับ โอ้ยยังไงโอ้ อยู่นอกรอบครับจริงๆด้วย โอ้โห มันกินเหยื่อหมดไปแล้ว ได้4 ตัวโอ้ดูดิ โอ้ มันกินเหยื่อหมดไปแล้วครับโอ้ มันดิ้นยุยเยอะเต็มเลยครับโอ้โหมันกินเหยื่อหมดไปแล้วครับเนี่ย โอ้ แสดงว่าเหยื่อดีครับเหยื่อดี <laughs> นี่ครับ4 ตัวนี่ดักแป๊บเดียวนะนี่ เดี๋ยวลองเอาเบ็ดตกดูครับนะ เอาครับเดี๋ยวมาดู ครับตกปู <laughs> ว่าจะได้ตัวไหมครับ ลองดูครับ มันมีพายขึ้นครับแสดงว่ามีตัวปู โอ้ สุดยอดครับ แสดงว่าได้ผลครับ แป๊บนึงครับค้างดู โอ้โห นี่ครับลงไปก็ซัดเลยครับ ดูกล้าม ดูครับดูตัวปูเดี๋ยวได้แป๊บนึง นี่ครับ ดูครับตัวโอ้โหสุดยอดใช้ได้ครับ <laughs> ว่า โดนกิน ปูขึ้นมาข้างตลิ่งครับสองตัวเลยครับ สามตัวเลยครับ ดูครับ <laughs> ดูมันหนีบไม่ยอมปล่อยเลยครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ โอ้ปล่อยเถอะ นี่ครับดู โอ้ดูกล้ามครับ ได้มาสองตัวเลยนะเมื่อกี้นี้ กินเร็วครับ นี่ครับเรามองเห็นตัวเขาครับตัวเขาดำๆมาเล่นน้ำอยู่ ขึ้นมาเล่นอยู่ข้างตลิ่งครับนี่ผายขึ้นแล้วแสดงว่าเอาเหยื่อแล้วครับ ดูเขาไม่ปล่อยเหยื่อเลยครับ มีมาสองตัวครับเมื่อกี้นี้ มีมาสองตัวครับ ถ้าถามว่าลงไปจับง่ายกว่าไหมครับมันก็ง่ายนะครับแต่ถ้าจับปุ๊บปูเขาก็จะตื่นครับเนี่ยลองตกดูครับมันก็ เขาเห็นตัวก็ย่อนลงไปมันก็กินเลยครับนี่ ดูครับตรงนี้ หลุดครับหลุดครับ นี่ โอ้ครับ นี่ นี่ครับตัวสวยๆ หย่อนเบ็ดลงไปปั๊บเขาเอาเลยครับ จับเหยื่อเลย นี่ครับ โอ้โห เอาจนได้ นี่สายจิ๋ว ตลาดครับปล่อยเหยื่อ แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ นี่ครับ บางทีเขาจับแล้วเขาปล่อยเลยครับ มันยกขึ้นมา เอาละครับน่าจะจับเหยื่อแล้ว ไม่ต้องใช้สวิงเลยครับอันนี้ ชุบ ครับอันนี้ใช้ทอดกรอบ ใช้ทอดกรอบเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับนี่ ดูครับแป๊บเดียวครับ โอ้ แป๊บเดียวจะได้เป็นโลแล้วครับ เดี๋ยวรอเขากินเหยื่อสักครู่ครับ ตามจริงเอา อันนี้ก็ได้นะ เอา เนี่ยเอาสั้นๆเชือกสั้นๆน่ะนะมันขึ้นเต็มเลย เชือกสั้นๆตัดไม้นะดูไม้ลวกสั้นๆเนี่ยไม้ลวกยาวๆมัดปลายเบ็ดสั้นๆนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวไล่ ตกดูสักครู่เดี๋ยวรอดูสรุปผลงานครับว่าจะ เยอะน้อยขนาดไหนครับ นี่ครับ แบตโทรศัพท์จะหมดครับนี่ นี่ครับโอ้ แต่ว่าครับเดี๋ยวไล่เก็บรอบกันเลยดีกว่าครับเพราะว่า มัน เหยื่อมันหมดแล้วครับปูมันเข้าไปกินเหยื่อหมดเลยครับ ฟาบ โอ้โห ติด สอนขึ้นมาบนบกแล้วนะ นี่ ดูรอบกันเลยดีกว่าครับ เหยื่อน่าจะหมดแล้วครับเพราะว่าปูมัน แอบลอยกินหมดครับตัวที่เข้าไปข้างในก็กินหมด อยู่ข้างๆอ้อ อ้อ นี่ครับ ตัวการนี่ผม โอ้โห ไม่มีอยู่เลยครับสักตัว น่าจะลอยกินหมด อยู่ข้างล่างนี้หรือเปล่า มา ช่างมันตัวเดียว เหยื่อหมดไปแล้วครับ นี่ครับ มันลอยกินเหยื่อหมดครับ นี่ตัวเดียว อันนี้ น่าจะยังไม่มีครับเดี๋ยวไปดูอันนู้นครับไป นางตกครับถ้าตกเดินตกในตามขอบบ่อนะครับปูเต็มเลยครับ ปูไม่ได้เป็นปูเลี้ยงนะครับปูธรรมชาติเลยครับ แค่ ไม่มีใครมาเอามันเองครับเพราะว่าอยู่ในไร่ครับ นี่ อันนี้ อันนี้มีตัวใหญ่ครับ4ตัว เดี๋ยว ถ้าจะเอาจริงๆต้องเอาไว้นี่ครับ ที่ดักกุ้งครับมาดัก ใช้เหยื่ออาหารเม็ดเงี้ยครับ มาใส่ไว้มุ้งดักไว้สักคืนหนึ่ง อาจจะได้เยอะอยู่ครับ ถ้าดักงี้เหยื่อหมดครับแป๊บเดียวเหยื่อหมดละ ไม่นั่นทำอะไรเลย ครับได้4ตัว เอ้าตัวนี้หายไปไหนแล้วล่ะ ออกไปแล้วครับ <laughs> ออกไปแล้ว แสดงว่ามันออกได้ครับมันเลย ไม่อยู่หมดหายหมด อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เดินลงมานี่นี่เอง นี่ครับ รอบมันเป็นรอบพังนะ นี่เห็นไหมรอบพังนะครับ มันแหกออกตามรูเนี่ยครับเนี่ยแหกออกได้ ครับเดี๋ยว เก็บอันนี้แล้วก็ไปดูกันที่บ้านครับไล่เก็บของครับ นี่ครับ ลูกคนงานนี่ ปู นี่ครับโอ้โหดู โอ้โหเกือบโลครับนี่ นี่ครับโอ้โห เต็มกระมังครับ นี่ ได้ผลดีครับ <laughs> ตกปูเดี๋ยวลองเอาหาอันนี้ไปดักดูครับที่ดักกุ้งครับต้องซ่อมมันหน่อยครับมันพังเยอะ นี่ครับ โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ